คุณผู้ชมครับเรามาดูกันช้าๆชัดๆนะครับวินาทีที่ถนนสามเสนหน้าวชิระพยาบาลนั้นถล่มทรุดตัวลงต่อหน้าต่อตาตามรายงานบอกว่าถนนนั้นลึกไปมากกว่า50 เมตรนะครับสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวจะได้มาค้นหาคำตอบกันนะครับว่ามันเกิดมาจากอะไรกันแน่ดูนะครับลักษณะมันค่อยๆยุบตัวลงนะ จริงๆเนี่ยมันทรุดเอียงมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางคืนแล้วนะครับแล้วมันก็ค่อยๆถล่มลงเหมือนกับดูดลงไปเป็นหลุมยุบลงไปดูนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ เป็นบล็อกตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยค่อยๆกลืนลงไปกลืนลงไป เหมือนกับยุบลงไปเหมือนข้างล่างมีโพรงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะมันต้องมีพื้นที่ว่างข้างล่างมาเลยยุบแล้วก็ไหลลงไปแล้วก็มีน้ำกัดเซาะเนี่ยฮะถล่มแล้วไหมฮะเนี่ยแผ่นถนนตรงนี้ถล่มลงละ นะครับ ความกว้างนี่ก็หลายสิบเมตรนะฮะความลึกนี่ว่ากันว่าไปไกลถึงกว่า50 เมตร ล่าสุดผู้ว่าชัชชาตินะครับลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ให้สาเหตุในเบื้องต้นนะครับบอกว่า ดินเนี่ยมันน่าจะมุดลงหรือว่าถล่มลงไปที่บริเวณอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินครับที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อุโมงค์ของรถไฟฟ้าใช้คำว่าอุโมงค์ของรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่ดินมัน สไลด์ลงไปถมลงไปที่อุโมงค์ของรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้างเนี่ยนะครับ มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆหรือว่าการก่อสร้างรูปแบบอะไรต่างๆเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือหนักกว่านั้นเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่นี่เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่จะต้องไปตรวจสอบเพราะถ้าฟังจากผู้ว่าชัชชาติเนี่ยมันไม่ใช่ภัยธรรมชาตินะครับไม่ใช่ครับเกิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อสร้างรถไฟฟ้านั่นเองโอ้โหรุนแรงนะครับตอนนี้ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าหลายแห่งทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้โชคดีนะไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตช่วยกันบอกต่อแชร์ต่อออกไปเพื่อนำไปสู่การตรวจสอบแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงด้วยครับ เช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้าขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละ150 บาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับ1ชุดนี่จะมี10 ชิ้นนะ10 ชิ้น150 บาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับ2 เม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะ150นะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา อร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละ150อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่เขาว่าสนใจเข้ามาเนี่ยกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนู2 เม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง10 ชิ้นอ่ะ นะเน้น150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมาก แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ เห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้2-3 ปีแล้วครับ3 ปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละ139จากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ139อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ139นะ139น้ำหนัก130 กรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรีอันนี้หมูแผ่น